เรียนวันนี้คุณครูจะมาพาทำเครื่องดื่มสมุนไพรนะคะ ก็จะมี ตะไคร้กับใบเตยนะคะ วันนี้ตะไคร้คุณครูใช้ประมาณ 250 กรัมนะคะ ใบเตยประมาณ 10 ใบนะคะ วันนี้ แล้วก็น้ำตาล 250 นะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า 3 ลิตรนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ ก่อนอื่นคุณครูเนี่ยก็จะเอาตะไคร้นะคะ ไปหั่นให้เป็นท่อนๆแบบนี้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาคั่ว เอาตะไคร้นะคะ มาคั่วให้ มันมีน้ำมันหอมระเหยออกมาเนาะนะคะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ใส่กระทะนะคะ ก็คั่วนะคะ รอคั่วตะไคร้นะคะ คุณครูก็จะ ต้มน้ำ ด้วยนะคะ ก็จะใช้หม้อสเตนเลส นะคะเหมือนเดิม เทน้ำลงไป ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูก็จะคั่วตะไคร้ไปเรื่อยๆนะคะลูกระหว่างนั้นคุณครูก็จะตั้งน้ำนะคะ เอาไว้ให้เดือดนิดนึงนะคะ คั่วให้มัน มีกลิ่นหอมนะคะลูก ถ้าเราไม่คั่วน้ำมันหอมระเหยของตะไคร้มันจะไม่ออกนะคะลูกอันนี้เราจะใช้ได้ มาเลย นะ สังเกตว่าตะไคร้เราเริ่มหอมนะคะ ลูกดูสีตะไคร้นะคะ เริ่มเปลี่ยนเนาะแล้วก็จะพอนะคะลูก นะคะ ครูก็จะดับไฟ นะคะ รอหนูแล้วก็คั่วนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะแล้วก็ ตะไคร้รอนิดนะคะ คุณครูก็จะใส่ใบเตยลงไปจ้า ตะไคร้ลงไปจ้า นะลูกต้มจนกว่าใบเตยเราจะออกสีนิดนึงนะคะ เคล็ดลับความอร่อยคือใส่เกลือหยิบมือนึงค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะต้มไปจนกว่าใบเตยเราจะออกสีเนาะ น้ำของเรานะคะหวดลงแล้วนะแล้วก็ออกสีแล้วนะ คุณครูจะเติมน้ำตาลนะคะ ไป คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะพอน้ำตาลละลายนะเดี๋ยวคุณครูจะดับไฟ นะคะแล้วก็เอาไปกรองนะคะลูกนะ